สวัสดีค่ะพี่น้องพอกันคือเก่านะจ๊ะน้องมองนี่กับขวัญKMNShow <laughs> อ้าวพี่น้องจ้านะจ๊ะเนาะวันนี้ก็มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆแลบๆมาสู่พี่น้องกินคือเก่านะจ๊ะเนาะกินแหลกแจกแลบๆคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> มื้อนี้เนาะจ๊ะเนาะก็ได้เมนูนี่เลยจ้านะจ๊ะเนาะตำขนมจีนซีฟู้ดนะจ๊ะเนาะนะจ๊ะเนาะมีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยนะจ๊ะก็คือตำเส้นขนมจีนนะจ๊ะเผ็ดๆยั่วๆนะจ๊ะทุกคนจ๋านะจ๊ะเนาะก็จะมีกุ้งปลาหมึกนะจ๊ะหมูยอลูกชิ้นเนาะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋านะจ๊ะเนาะแล้วก็มีผักเคียงนะคะก็มีต้นหอมใบอ่าผักสลัดนะจ๊ะแล้วก็อ่ามะเขือม่วงมะเขือลายนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเนาะบ่เบาหลายใหญ่ห่างพี่น้องจ๋ามาค่ะพี่น้องจะพาพี่น้องมากินแซ่บๆกันเลยเนาะค่ะเนาะวันนี้มานั่งอยู่ที่มุมหน้าบ้าน <laughs> อัดคลิปตอนหนึ่งทุ่มนะคะทุกคนจ๋านะจ๊ะเนาะเอ้ามาแซ่บกันเลยจ้ะพี่น้องมาจ้ะมาเซิร์นสละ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 แลบนำกันนะจ๊ะหิวค่ะพี่น้องจ๋าสวงอืมอืมอืมยั่วมากเลยค่ะพี่น้องเป็นกับผักสลัดนะคะแก้มแก้มยั่วๆอืมกุ้งลวกแล้วนะคะอืมชอบค่ะมาค่ะพี่น้องสวงสวงอืมอืมชอบมะเขือใส่เนาะพี่น้องค่ะขออนุญาตใส่ทั้งมือทั้งสอนเด้อพี่น้องค่ะ มีเสียงจิ้งจก <laughs> สงสัยสิอยากน้องขน่อย บรรยากาศเงียบมากนะคะ แอบพอผู้ชายออกมาอัดคลิปข้างนอกค่ะ อืม อืม กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องค่ะ อืม <coughs> แซ่บค่ะพี่น้อง สวงค่ะพี่น้องครับ วันนี้มากินดึกๆนะคะ <laughs> จัดเลยนะคะพี่น้องค่ะ จัดกินไปพร้อมๆกัน บรรยากาศเงียบๆพี่น้อง อืม กุ้งสดมากค่ะ ปกติถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ จะไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ยันพ่อแม่พี่น้องคิดฮอด <laughs> เลยแอบลักถ่ายกลางคืนค่ะ หนีออกมาหลีถ่ายอยู่นอกบ้านพี่ค่ะ มื้อนี้ ช่วงกลางวันก็ฝนตกทั้งวันนะคะ นอนเวียนสันตัวละ <laughs> สระผมเสร็จใหม่ๆค่ะพี่น้องค่ะ หน้าก็ไม่ได้แต่งนะคะเนี่ย หน้าสดค่ะพี่น้อง ทาครีมเบาๆ <laughs> แซ่บ อืม แซ่บ อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อ้าวพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้กับช่องขวัญ KMN Show ด้วยนะคะแล้วคุณจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะเนาะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนขอบคุณค่ะ